แม่น
อืม
บ่เต็ม
เป็นยังไงสมุดอะอะไรสมุดหายอะไรแม่
แม่นสมมุติอันที่แม่เฮ็ดไว้นะมันบ่เห็น
ครับ สูตรนี้เป็นยังไงแม่ คือทั้งปีเลยเหรอครับแม่
ทั้งปีบ่หลุด
ปีหกแปดเนี่ยนะ
แม่นบ่หลุดจักเที่ยแต่ว่ามันเป็นเลขติด
โอ้
มันเป็นเลขติดบ่แม่นเลขอันนั้นทั้งเที่ยมันก็เข้านำกัน แต่ส่วนใหญ่แต่ว่าตัวหนึ่งเลขสี่ตัวนี้ต้องติดถ้าบ่ติดซุมนี้บ่ออก
ครับ อืม โอ้
<laughs> บ่ได้ ถ้าบ่ติดซุมนี้บ่ได้
โอ้ ครับผม วันนี้แม่ก็จะคำนวณให้สดๆเลยนะแม่เนาะ วันนี้จะเป็นล่างหรือบนครับแม่ครับ
อันทั้งทั้งบนทั้งล่างนะมันอันสูตรเต็มที่แม่เฮ็ดไว้นะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะแม่เนาะ
จ้าอันนี้นะกำลังหาว่าอันที่แม่เฮ็ดไว้ปีหนึ่งน่ะมันบ่หลุดน่ะมันอยู่ไส
โอ้ปีหนึ่งไม่หลุดนะครับกำลังหาอยู่ เอาช่วงที่คุณแม่กำลังหาแล้วก็ขอสอบถามนะคุณแม่เนาะ
โอ้นี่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 
มันเป็นสูตรคำนวณ แม่มีหลายสูตรเหรอครับ
แม่นของแม่หลายหลาย
เออ
สูตร
โอ้โหเราเลือก
หลาย
เราเลือกเฉพาะสูตรที่
ที่มันเข้าที่มันเข้าตลอดปีนั่นก็คือเข้า
แม่น
อืม
เข้าแล้วเข้าแด่หลุดแด่คือแม่บ่เอาหั้นนะ
อื
โอ้ต้องเอาแบบเข้าตลอดปีเลยใช่
ม
เอาเข้าตลอด
ไหมครับ
งวดนี้เลขวิ่งเด่นตัวใดแม่
เลขวิ่ง
ครับ
มันมีมันมีเก้ากับสอง
เก้ากับสองล่างเก้ากับสอง
ล่างนะ แม่นแต่ว่า
อืม
แม่ย้านเก้าไปขึ้นบนเนี่ย
ครับ
บน เนี่ยนะเนี่ยนะอันอันนี้อันนี้คืออันอันนี้คือสูตรบนเนี่ยบนนั่นสถิติแม่เฮ็ด้ไว้นะ
โอ อ่าเข้าทุกงวดเลยนะแม่เนาะดูดูหนูยกยกให้ดูแม่แม่แม่ยกให้ดูหน่อยถึงว่ามันตัวเล็กนะ เอฟ ซี นะ
ตัวน้อย
เออ
อันนี้คือเข้าคือขีดถูกนี่คือเข้าใช่ไหมครับแม่
แม่น
อืมเฮ็ดสถิติไปพร้อม
อ่า
แต่ว่าปีนี้แต่ว่าปีนั้นแม่บ่ได้เฮ็ดขึ้นนะแม่เฮ็ดแค่ปีเดียว
อืม ครับผม เอาให้แม่คำนวณเลยครับผม คือแม่ทำไว้รอทาง เอฟ ซี แล้วเนาะ ปรากฏว่าหายสมุดหาย <laughs> ก็เลยทำใหม่นะแม่เนาะ
จ้ะอันอันนี้บนเนาะบน
ครับ
เนาะซื้อมาหยังป่าซื้อมาหยังป่า
ค่ะ
เอ๊ะ
โอ้ปลาตัวใหญ่นะครับ
อืม ปลาค่อใหญ่
ให้แม่ได้คำนวณก่อนนะเอฟ
เก้าสี่
ซี เนาะ วันนี้ถือว่า
อันนี้บน
เป็นโค้งสุดท้ายนะแม่เนาะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะออกแล้ว
อันอันอันนี้บน
สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหกนะครับผม
งวดงวดนี้บนมันมีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่ง
ครับ
อะไรโอ้ยอย่ามาเฮ็ดแม่มึงดูไปหาแม่แก้วไปเด้ออย่ามาญาติ
<laughs>
มันญาติดีหลายญาติอันนี้
เบิ่น
ของแม่ย่าเนี่ย
เออ
อาจารย์เราก็บอกคนละเด้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม เมื่อกี้หลานน้อยบอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
อืม
ตรงกับสูตรแม่ไหม
มี
โอ้
ล่างมันมี ล่างนะมันมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสองแต่ว่าแม่เรียกกับตัวส้นมันมีเก้ากับสอง
ครับ
บัดนี้ทั้งบนทั้งล่างมีมีนั่นหมด
อืม
มีมีติดเก้าหมดนะ
ครับ
อืม
อันนี้ที่แม่คำนวณนี่คือทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับแม่
แม่นครับ
สรุปเลยนะแม่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
สรุปแล้วเนาะบนล่าง
ครับผม
อันนี้ แม่เฮ็ดไปเนาะสูตรเต็มเนี่ย
ครับ
อันนี้บนเนี่ย
อืม
อันนี้บน
งวดไหนแม่งวดไหน
วันนี้ละ
งวดนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
เอา
อันอันนี้ล่างนะ คือแม่ชุดเต็มของแม่นะ
โอ้ชุดเต็มใช่ไหมครับ
แม่นที่แม่เฮ็ดไปที่แม่คัดแล้วหั่นนะ
ครับ ทีนี้จะเป็นชุดจะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับแม่
แม่น
ไหนมาให้
อืมแม่เอาชุดเต้นเออ
ให้ให้ลูกดูหน่อย ให้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นก่อน อันนี้บนใช่ไหมครับ
จ้า
อืม
ชุดเต็ม
เดี๋ยวนะครับ เอฟ ซี ครับ ให้ดูชุดเต็มของคุณแม่นะครับนี่
อันนี้สุดบนอย่างเดียวแคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง ห้าห้าหกห้าเก้าห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าหกเก้าแล้วก็เก้าเก้าห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็จะเป็นชุดล่างเนาะค่ะ
ชุดเต็มล่าง
ดับสี่กับเจ็ดติแม่
แม่น
ล่างดับสี่กับเจ็ด เออค่ะ ชุดล่างเนาะค่ะ แคปไว้จดไว้เนาะค่ะ ล่าง
กลับด้วยไหมครับแม่
มันต้องเทียบกับเขาตัวตรงเทียบกับกลับ
อืม
มันเทียบกับเขาตัวตรงเขาตัวตรงหลายกว่านั่นล่ะ
อืม อืม
หลายกว่าตัวกลับอยู่แต่ว่าเราก็กันไว้จักหน่อยแหละเนาะ
เอาทีนี้ ทีนี้ทีนี้เรามาดูชุดเต็มล่างบ้างนะครับผม
อืม
มีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะคัดให้นะ เอฟ ซี นะเหลือแค่ไม่กี่หางนะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ อันนี้เป็นชุดเต็มก่อนให้ดูก่อนนะครับ
เอาเบอร์โทรแม่ให้ เอฟ ซี เนี่ยไปหยัง
อันนี้ก็เป็นชุดเต็มล่างนะครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะคัดให้นะครับ คัดเหลือไม่กี่หางนะครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเต็มของคุณแม่นะครับ อันนี้เป็นล่างนะครับผม คุณแม่ก็
แม่
ตอนนี้คุณแม่ก็
คือคือเก่าล่ะ
กำลังเก่งให้อยู่ นะครับ
ผู้ลางคนก็ว่าอันนั้นเด้
มาเบิ่งการ์ตูนแล้ว
บัดนี้แม่สิเน้นแม่นบ่จ้ะ
ครับ ตอนนี้
เรียกอันเน้นให้แต่ว่ามันก็บ่อันนั้นดอกแม่
อืม
บ่หัวหลุดเนาะ
อืมวันนี้มีสามตัวไหมครับคุณแม่ครับ
มีอยู่บ่ได้เขียน
แม่แม่เขียนออกมาให้ได้ไหมครับไอชุดเน้นนะครับผม
อันเขียนตั้งหากโลดแม่
เขียนต่างหาก
จ้าแม่น
อ่าเขียนใต้หากเลยครับผม
เขียนใส่หน้าตั้งหากชุดเน้น
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับคุณแม่ว่าอยากไปบนเอ่ออะไรนะที่ที่ที่วัดคุณแม่ที่ว่าเนี่ยนะครับผมเขาเขาบนแล้วเขาได้อย่างนี้เหรอครับคุณแม่
ได้ได้
อืมถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยลองโทรหาแม่เพชรดูนะครับผม
แม่นเพราะว่าต้องส่วนใหญ่เพิ่นก็จะบ้านนี่แม่ก็ได้ออกไปออกไปพาเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นขายที่แล้วก็ลูกเพิ่นลูกเพิ่นสอบบรรจุครูแล้ว
โอ
ส้อบได้แล้วแต่เออแม่ได้จังซี้นะเขาเรียกให้เขาเรียกตัวไวๆ
มามาขอใช่ไหมฮะ ครับ ก็เลยมาบนไว้อย่างนี้เหรอครับคุณแม่
แม่น
อืมนอกจากโชคลาภแล้วยังมี
หน้าที่การงานการนั้นคือกัน
วัดอะไรครับคุณแม่ครับมาได้เลยเนาะวัดป่าดอนผู้อุดรนะครับผม
จ้าวัดป่าดอนภูนะเพราะว่ามันมันเฮ็ดจั่งซี้เราก็ต้องอันนั้นนะ
คือแม่พากล่าวอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
แม่นแม่ก็สิเว้าให้เพราะว่าปู่ปู่อยู่หั้นน่ะเพิ่นก็คือเราเพิ่นก็ต้องการคนกลางจั่งซี้นะ
โอ้ที่เขาสื่อ
คันเออคันแม่นว่านั่นคือคือเราต้องการพยานจั่งซี้นะ
ได้ ครับผม
ต้องการพยานคือกัน
ก็เป็นคนสื่อให้พูดให้อย่างนี้นะแม่เนาะ
แม่น
ครับเดี๋ยวรอคุณแม่ต่อนะครับผม
แป๊บหนึ่งนะแม่เรียกก่อนจักแม่สิเรียกถูกหรือบ่ถูกดอกแต่ว่า
ค่ะ ชุดเน้นแม่เพชรมาแล้วบนล่างเนาะค่ะเนาะ
พอยัง สิไปหน้าหา
ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
ไม่น้อยๆเด้อ
แคปไว้เด้อค่ะ อันนี้แม่จับออกมาแล้วสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะ คันผู้ใดมีสูตรก็ไปจับเอาใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้าจับไม้ได้เฮาเฮาอันนั้นได้คือสมมุติว่าเฮาได้เลขมาจากเจ้านั้นเจ้านี้มันตรงกับซุมนี้เฮาก็หนักจังซี้นะแต่ว่าต้องติด
อืม อืม ค่ะ
ติดซุมนี้นะ
รับเบอร์โทรนี่โทรศัพท์พังเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ แม่เพชรก็โทรศัพท์พังให้ติดต่อทางแอดมินไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โทรมา
หลานเอาไปเล่นนะครับ
สอบถามได้เนาะค่ะศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
แม่น เอาไปเรียนนะ บ่พอใจมันมันก็ควง
โอ
หลานเอาไป้เล่นพังแล้วเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ดอกถืกสามตัวสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่เพชรเนาะงวดนี้เนาะ
<laughs> จังว่าอยู่นี่
<laughs>